สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้ก็จะเป็นไอศครีมทุเรียนค่ะหรือว่าไอติมทุเรียนนะคะ อร่อยหวานๆเย็นๆเก็บไว้ทานได้นานๆด้วยค่ะ ค่ะก่อนอื่นท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ สำหรับส่วนผสมต่างๆของไอติมทุเรียนก็มีไม่กี่อย่างค่ะมีเนื้อทุเรียนพิมพ์สำหรับทำไอติมเกลือป่น น้ำตาลทราย กะทิ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ก่อนอื่นก็นำน้ำเปล่าน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นค่ะ นำขึ้นตั้งไฟนะคะคนให้น้ำตาลละลายค่ะ อย่าหยุดคนนะคะเดี๋ยวน้ำตาลเขาจะไหม้นะคะ ปล่อยเขาเดือดพอเดือดเราก็เติมกะทิลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟค่อนข้างอ่อนค่ะ พอเขาเริ่มเดือดเราก็ปิดไฟค่ะ รอให้เขาอุ่นนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อทุเรียนไปปั่นค่ะ เติมน้ำกะทิลงไปค่ะ ความข้นของเนื้อทุเรียนนี่ตามชอบเราเลยนะคะ แล้วก็ปั่นให้เข้ากันค่ะ ความละเอียดนี่แล้วแต่ตามชอบเหมือนกันนะคะ เราก็จะมาเตรียมพิมพ์ค่ะ เทเนื้อทุเรียนลงไปในพิมพ์ เขาอาจจะมีฟองเพราะการปั่นนะคะ แล้วก็ปิดฝาพิมพ์ให้เรียบร้อยนะคะ ในฝาก็จะมีไม้ด้วยค่ะไม้ไว้เสียบ ถ้าไม่มีพิมพ์แบบนี้ก็ใช้ที่ทำน้ำแข็งแล้วใช้ไม้จิ้มฟันแทนไม้ไอติมได้นะคะ จากนั้นเราจะไปแช่ในช่องฟรีซประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็ครบหกชั่วโมงแล้วนะคะก็จะเป็นไอติมเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแกะออกจากพิมพ์บีบด้านข้าง บีบด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้เขาหลุดออกจากตัวพิมพ์นะคะ ก็ดึงออกเบาๆค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ หอมกลิ่นทุเรียนมากๆเลยค่ะ บวกกับกะทินี่ยิ่งน่าทานมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับไอติมทุเรียนหรือว่าไอศครีมทุเรียนทำง่ายมากๆเลยนะคะ ทานเย็นๆชื่นใจถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนค่ะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ